สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเรานะครับก็มาติดตามช่องคุณยุ้ย Channel นะครับและคุณจะไม่พลาดสิ่งดีๆที่เรามอบให้นะครับต้องบอกว่านะครับเพียงไม่กี่พริบตานะฮะคุณผู้ชมครับช่องคุณยุ้ย Channel นะฮะก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ขอคุณด้วยแล้วกันนะครับอาจจะเป็นผลพลอยได้จากช่องเรานะครับก็ใครที่ติดตามช่องคุณยุ้ย Channel นะฮะก็ไปคอมเมนต์ให้เขาด้วยแล้วกันนะฮะก็ ถือว่าให้กำลังใจ คุณยุ้ยเขาแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็มาเจอกับเราอีกแล้วนะครับกับช่องทีวี channel นะฮะก็วันนี้จะมาพูดถึงนะครับทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับก็วันนี้จะมา สรุป เนื้อหาของ ทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับสืบเนื่องนะครับที่เลี้ยงฤทธิ์เนี่ยนะฮะได้จับตัวคุณบัวเรียนไป กับขังเอาไว้นะครับแล้วก็ พิมพ์รวมถึงพิมพ์ด้วยนะครับพิมพ์ก็โดนจับ นะฮะและสิตาเนี่ยต้องบอกก่อนครับสิตาเนี่ย มีแผนซ้อนแผนก็คืออยากจะช่วยเหลือทุกคนเลยครับที่ตัวเองสำนึกผิดนะครับก็เลยอยากจะ ทำความดีนะครับเพื่อจะให้ทุกคนได้รอด เนื่องมือจาก ของเรืองฤทธิ์นะฮะคุณผู้ชม แต่สุดท้ายนะครับคุณบัวเรียนเนี่ยเกือบจะโดนยิงแล้วนะฮะแต่ว่า สิตาเนี่ยได้เอาตัวตัวเองเนี่ยมาขวางเอาไว้สุดท้ายก็โดนยิงนะครับ หลายๆคนลุ้นว่าเอ๊ะสิตาจะตายไหมนะครับสรุปแล้วนะฮะไม่ตายนะครับก็ ตอนจบนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนจบเนี่ยมันมี อะไรหลายๆอย่างที่ดูแล้วรู้สึกว่าประทับใจมากนะฮะก็ แน่นอนครับเรื่องครอบครัวอันนี้ก็เป็นหลักแหละเพราะว่าทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวเนี่ยเขาจะพูดถึงเกี่ยวกับครอบครัวเป็นหลักนะครับความประทับใจของเรื่องนี้ก็คือครอบครัวนะฮะดูแล้วมันอิ่มเอมนะรู้สึกว่าตอนจบอิ่มเอมมากเลยนะครับแล้วก็ได้เห็นความรักที่แม่มีต่อลูก นะได้เห็นทุกอย่างทุกมุมเลยนะครับแล้วก็ มีความโรแมนติกเข้ามานะฮะ โดยที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะฮะคือมีฉากหนึ่งที่พี่ต่ายครับกลับมาอยู่บ้านนอกตัวเองนะฮะแล้วก็ไปนั่งฟังเพลงกล่องเพลงของแกมมี่เขาอ่ะมันจะ เป็นกล่องเพลงที่ทางแกมมี่เขาทำขึ้นมาเพื่อทำขายนะฮะมันเป็นกล่องเพลงรวมเพลงของแกมมี่โกอะครับเป็นเพลงรวมเพลงของแกมมี่โกแล้วโอช้อปปิ้งเนี่ยก็เป็นตัวแทนขายใช่ไหมฮะ แล้วเขาก็มา ทำโฆษณา มาโปรโมทสินค้าให้กับทางแกมมี่โกด้วยนี่คือ เหมือนจังหวะซิทคอมนะเหมือนจังหวะซิทคอมเพราะว่ารู้สึกว่าช่องวันเนี่ยจะมีสปอนเซอร์ละครช่องวันจะมีพวกแนวสปอนเซอร์อะไรเข้ามาเยอะอยู่แล้วเนาะแต่ว่า เพราะว่าช่องวันเนี่ย ทำละครไม่ แตกต่างกับแนวอื่นอยู่แล้วนะครับ ก็ โดยรวมทั้งหมดก็ happy นะยอมรับว่าเรื่องนี้ตอนจบทำออกมาดีครับเอาว่า สุดท้ายครับตัวร้ายก็ต้องได้รับผลกรรมที่ตัวเองได้รับนะฮะก็ ตอนจบไปแล้วนะครับใครอยากดูก็เข้าไปดูในแอป oneD ได้เลยครับดูย้อนหลังนะ ส่วนวันนี้นะครับก็มีความสนุกเหมือนกันนะครับก็ ละครเรื่องใหม่ที่จะมาแทนทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับก็คือเรื่อง กู้ภัยหัวใจสู้นั่นเองนะครับอันนี้ผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับในช่อง Variety Channel นะก็ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องนี้ผมยัง confirm ไม่ได้นะครับว่าเรื่องนี้เป็นละครใหม่ของพี่อัษฎาวุธทำขึ้นมาเองหรือเปล่าหรือว่าเป็นละคร รีเมคนะครับเพราะว่า ช่อง 7อ่ะเคยมีละครเรื่องนี้แล้วเรื่องกู้ภัยหัวใจแหววนะอันนี้ผมไม่รู้ว่า มันจะค่อนสไตล์เดิมหรือว่ารีเมคหรือเปล่านี่ยังไงผมก็ไม่ทราบนะก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับ เรื่องนี้ก็ค่อนข้างสนุกนะพระเอกนางเอกเนี่ย มี หลายความสามารถเหลือเกินคุยกับผีได้คุยกับหมาได้ โดยเฉพาะผมเห็นละผมเห็นตัวอย่างละเรื่องเนี้ย กู้ภัยหัวใจสู้อ่ะนะฮะก็ตัวอย่างก็ค่อนข้างโอเคเลยนะแล้วก็ มีเสียงหมามีเขามีภาคหมาด้วย หมาพูดได้ด้วยนะก็ ดูสนุกดีครับว่าเราเองก็ไม่ค่อยดูละครแนวนี้นานมากเท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับหมา แล้วก็ ภาคเสียงหมานะฮะก็ เรารู้สึกว่าจะไม่ดูละครแนวนี้นานมากนะฮะตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเลยนะครับคุณผู้ชมก็ฝากให้คุณผู้ชมนะครับดูแลตัวเองกันด้วยแล้วกันนะครับว่าช่องเราก็ค่อนข้างเป็นห่วงเหมือนกันนะครับก็ติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ผู้ติดตามนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ